เอาละหลังจากปักธูปแล้วบัดนี้ก็เบิ่งตัวเลขครับหมันไผหมันมันเด้อครับมาเนี่ยเอาเห็นเลขอีหยังยาย
อัน ข้างหลังเพิ่นน่ะจังมีไฟเพิ่น
เจ้าเนี่ยมึงดูเจ้าเห็นเลขอีหยังนี่นี่ เห็นบ่ เจ้าเห็นเป็นเลขอีหยัง ฮะ
เปิดตาบ่ดีเนาะ
บ่ เอาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อพี่น้องผู้ใดตาหมานก็สิเห็นเลข เห็นเลขว่าถ้าเลขออกมานี่ก็สิ บ่แน่เด้อครับเด้ออาจสิแม่นยำก็ได้เด้อครับเด้อพี่น้องนี่ศาลเจ้าแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับศาล ฮันนี่ศรีอีสานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง
น้ำแดงน้ำเปล่ามาลายนู่นเด้อดูลูกค้าเด้อลูกเด้อ
นี่นะครับ กินถูก เป็นบรรยากาศสดๆนะครับของวันที่ 12 มีนาคม 2565 นะครับที่ศาลฮันนี่ศรีอีสานครับพี่น้องครับ ประชาชนนะครับกำลังไหลมา กราบมาไหว้มาขอพรนะครับ หลายเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่แม่ค้าลอตเตอรี่มาขายทุกมือบ่ครับแม่ค้า
ค่ะอยู่นี่ค่ะประจำ
โอ้ประจำอยู่นี่เลยบ่ช่วงนี้คนมาหลายตลอดแบบนี้เลยบ่ทุกมือเลยบ่มาหลายๆแบบนี้ทุกมือเลย
ค่ะ
แม่ค้าขายลอตเตอรี่อยู่นี่ประจำเลย
ค่ะอยู่นี่ประจำ เป็นลูกเป็นหลานอยู่นี่แหละค่ะ
อ๋อแม่ค้ามาเป็นลูกเป็นหลานอยู่นี่ว่าซั่นว่าช่วงนี้คนสิมาศาลฮันนี่ศรีอีสานหลายนะครับ พี่น้องครับนี่ นะครับเป็นบรรยากาศสดๆจากศาลฮันนี่ศรีอีสานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องบรรยากาศก็คึกคักนะครับ พี่น้องครับ อันนี้ทางเขาเมืองศรีสะเกษเท่านะครับ ทางเขาเมืองศรีสะเกษ ทางเขาเมืองศรีสะเกษแล้วก็ทางนี้ ไปอุบลนะครับ ไปกันทรารมนะครับ พี่น้องครับเอาละครับพี่น้องครับ พาทุกท่านมาเบิงศาล ฮันนี่ศรีอีสานนะครับก็ จบการรายงานข่าวเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ